ช่วงนี้ไม่ค่อยเจอหน้าเจอตากันเลยไปแล้วนะเนี่ย
เที่ยวไปเที่ยวบ่อยเราก็ไปเที่ยวบ่อย
เออไปเที่ยวบ่อยเป็นนักท่องเที่ยวแล้วหนึ่ง
ใช่ครับ ก็ช่วงนี้แบบว่าเก็บตังค์มาแล้วเราก็อยากไป
ใช้เงิน
ท่องเที่ยว
เออ
ท่องเที่ยวบ้างอะไรอย่างนี้
เออ
เพราะว่าช่วงก่อนหน้านั้นก็จะมีแบบถ่ายทั้งหนังซีรีส์แล้วก็รวมถึงตัวร้านกาแฟด้วยที่เราแบบทำงานติดต่อกันมาบ่อยๆจริงๆก็ไม่ถือว่า
มีช่วงเวลาได้ relax สักทีเนาะ
relax ขนาดนั้นพี่เพราะว่าไปเราก็ไปถ่าย YouTube ด้วย
อ่าฮะก็
อ๋อทำงานด้วย
อะไรอย่างงี้
ยังทำงานอยู่
ก็ยังทำงานอยู่ แต่ก็ยังได้เที่ยวด้วยครับ
เออ เออ
อืมเป็นไงบ้างกับการทำงานไปเที่ยวไปมัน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 อาจจะไม่แตกต่างจากการไปเที่ยวปกติที่เราต้องมีต้องทำอย่างนี้
ผมว่ามันก็แตกต่างนะหมายถึงว่าเวลาเราพอเราเที่ยวอย่างเดียวคือเราไม่ต้องสนใจว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างเนี่ยแต่ว่าพอเราต้องมีงานที่เราต้องเอาไปทำด้วยบางทีเราก็จะนั่งพะวงว่าเอ้ยเฮ้ยตรงนี้ดีอะอยากถ่ายไว้อยากถ่ายเก็บไว้อะไรประมาณเนี้ยครับแต่ก็สุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่คุ้มค่าเหมือนกันเพราะว่าเราได้ทั้งงานแล้วก็ได้ทั้งเที่ยวไปในตัวเดียวเอ่อพร้อมๆกัน
คิดว่าคุ้มอยู่ไม่ได้คิดว่าเอ้ยเราจะได้แบบไม่ต้องสมองไม่ต้องคิดอะไรนี่มันยังต้องใช้สมองเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
เออก็คือจริงๆรายการ YouTube ผมอะมันไม่ค่อยมีสาระมากไงมันก็เลยแบบมันก็เลยแบบไม่ไม่ต้องเครียดมากใช่
ไหลไปเรื่อยๆ ไหลไปเรื่อย
แต่เน้นหวานไง
เน้นเน้นหวานไงเน้นหวานไง
โอ้ยไม่หวานเลย
หรอ
ไม่จริง
ไม่หวานไม่หวาน
เออ
จริง
ดูเองหรือเปล่า
ดูไหม
ๆดูผมเป็นคนแบบเช็คเทปตลอดกับทีมอะไรสองคน
อ๋อ
แต่คนดูไปละคนทางบ้านเขาดูเขารู้สึกว่า feel เธอนั่นคือหวานกันมากไงเออ
หรอผมว่า น้อยครับไม่ไม่
ที่ที่บอกว่าไม่หวานนี่ตัดออกตัดซีนหวานออกเองหรือเปล่า
ก็ไม่นะก็เป็นปกติเอาตัดออกตัดไปดูเอง
ตัดทิ้งอ่ะ เออเออ
ไม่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 ก็เป็นประมาณอย่างนั้นในในในคลิปครับผมใช่
อ่า เออแต่ทุกวันนี้ก็แบบ โหทั้งเยอะมากเนาะทั้งร้านกาแฟทั้ง
ใช่ ครับ
ทั้ง
ก็หนังก็กำลังจะเข้าด้วยแล้วก็ซีรีส์ก็เข้าพร้อมกับหนังอีกรวมถึงร้านกาแฟก็เพิ่งเปิดได้ไม่นานอะไรเงี้ย
ใช่
เออร้านกาแฟเป็นไงบ้างเปิดมาธุรกิจอันนี้
ก็ถือว่าผลตอบรับดีเลยครับพี่ เพราะว่าเราก็ตั้งใจที่จะทำให้มันออกมาเป็นสถานที่ที่คนเวลาเดินทางมาจากต่างจังหวัดได้เข้ามา relax แล้วก็ได้เข้ามาลองรสชาติกาแฟของเรารวมถึงบรรยากาศในร้านอะไรเงี้ยก็ทุกอย่างมันก็ feedback ออกมาดีตามที่เราต้องการ
กี่เดือนแล้วนะ
เปิดเมษาครับตอนนี้
อ่า
ๆก็
น่าจะห้าหก
ห้าหกเดือนหกเดือน
ห้าหกเดือน
รู้สึกว่าคุ้มทุนไหมแบงค์การลงทุนที่ลงไปเราลงเราลงไปเยอะมากนะ
เพราะเราลงเยอะมาก
ถ้าเกิดว่าตามที่ตั้งใจไว้น่าจะสามสี่ปีอะไรเงี้ยครับในการคืนทุนเพราะว่าเราเราวางไว้แล้วว่าถ้าเกิดรายได้ประมาณนี้มันจะอยู่ที่ประมาณนี้สามถึงสี่ปี
ไตรไตรมาสสองแล้วเนาะ
ครับ
เข้าไตรมาสสองแล้วเนาะ
ใช่เข้าไตรมาสสองแล้วต้องมารอ
เออ
แต่พอจะแต่พอทำธุรกิจอะมันต้องมีกลยุทธ์มีโน่นนี่มากมายเรื่องอะไรที่ต้องคิดมาทำโปรโมชั่นอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยเออเราจัดการยังไงไป
ลุ้นกัน ก็ จริงๆก็มีครับก็คือจะมีตามเทศกาลแต่ว่าผมโชคดีที่มีน้องสาวที่คอยเป็น manager ให้ที่ร้านด้วยอะไรเงี้ยก็เขาก็จะมี input เกี่ยวกับเรื่องของการออกไอเดียว่าเราควรที่จะดึงดูดลูกค้ายังไง หรือว่าทำโปรโมชั่นแบบไหนดีอะไรเงี้ยครับ
แต่เห็นเราก็แบบถ้าเกิดว่างก็คือไปอยู่ที่ร้านตลอด
ใช่ก็แบบเหมือนวันก่อนก็เพิ่งกลับร้านมาเอ้ยกลับร้านไปแล้วก็กลับมาแบบไปกลับอะไรเงี้ยครับคือถ้าเกิดมีเวลาช่วงไหนก็อยากจะกลับไปดู เพราะว่ามันมีแบบทั้งพนักงานที่เราต้องไปดูด้วยทั้งเรื่องของรสชาติกาแฟที่เราต้องไปคอยคุมอยู่ตลอดด้วย
ยังลงมือเป็นบาริสต้าเหมือนเดิม
ไม่เหนื่อยเหรอ
ครับ
เวลาอยู่ที่ร้านจะเป็นบาริสต้าเหมือนเดิมไหม
เป็นบาริสต้าเหมือนเดิมครับ ก็ทำกาแฟเวลามีลูกค้ามาแล้วก็ทำเสิร์ฟให้
ไปไปกลับกลับไม่เหนื่อยเนาะ
มันมันมัน
เหนื่อย
มันต้องแจ้งต้องแจ้งต้องแจ้งล่วงหน้าไหมคะว่า
เหนื่อย
เออ
ว่าวันนี้เราจะเข้าร้านนะวันนี้
วันนี้ไปนะ
เออ
ไปนะ
คือมันมันไม่ตายตัวครับ เราไม่สามารถที่จะแจ้งได้ว่าอย่างเช่นสมมติ วันก่อนว่างหนึ่งวันอะไรเงี้ยเราก็แบบรีบบินไปเพราะว่ามันมีการ collab กันระหว่าง product เราก็แบบไปดูแล้วก็กลับมาอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ไปวันไหนบ้าง
บางทีลูกค้าจะรอชิมฝีมือแบงค์ไงอะไร
ใช่ก็ดีครับเขาจะได้มาหลายๆวัน
เออ เต็มสิบฝีมือบาริสต้าของเราเท่าไหร่
<laughs> ก็ เจ็ดแปดอะไรเงี้ยนะครับก็พอ้ได้อยู่
โอ โอ้ยก็ถือว่าสูงนะ
แต่ไม่รู้คนอื่นชอบหรือเปล่านะแต่ว่าเราเราเราชอบเอง
เอาเหรอ
ชอบเรา
เออเออ
<laughs> ครับ
แต่พี่ผาได้ชิมต้อง มีคอมเมนต์มาไหม
มีครับเขาไม่กินกาแฟ
อ้าว
อ้าว
ก็เลยแบบเออ
เออ
เป็นน้ำอย่างอื่นแทน
ตอนนั้น
อ่า
ใช่
เหมือน
ที่ร้านเป็นแหล่งของบาริสต้าหรอ
ที่ร้านรวมบาริสต้าหล่อ
อ๋อ
เออ
ก็ ดูดีครับเพราะว่าแต่ละคนเราก็คัดมาด้วยตัวเอง
เออ โอ้
เอา
คือจริงๆแล้วเราแบบเราเลือกคนจากการที่เขามี passion ในการทำงานมากกว่าแล้วเรารู้สึกว่าน้องๆบาริสต้าที่มีตอนเนี้ยก็คือเขาแบบตั้งใจที่อยากจะทำให้ร้านเราออกมาดีแล้วก็ทำให้เครื่องดื่มที่เราคิดค้นมาเนี่ย
อ่า
develop ให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
หน้าตาฝีมืออันไหนมาก่อนสำหรับบาริสต้าร้านเรา
ฝีมือสิครับ
เออ
นะเพราะว่าถ้าเกิดแบบตั้งใจทำอะไรแล้วเนี่ยมันจะมีเสน่ห์ออกมาเอง
แล้วเราแบบมีแผนถ้าเกิดแบบสมมติว่าตอนเนี้ยธุรกิจมันกำลังไปได้ดี
ครับ
เรามีแผนว่าเฮ้ยอยากจะไปที่จังหวัดอื่นอะไรอย่างงี้ไหมคะ
จริงๆมีครับแต่ว่าอยากวางแผนเรื่องของการทำแบบพวกโรงคั่วก่อนเพื่อที่เราจะสามารถผลิตเมล็ดกาแฟของตัวเองได้ซึ่งพอเราแบบว่ามีซอสตรงนั้นแล้วเนี่ยเราก็สามารถขยายสาขาไปตามจังหวัดได้หลายๆจังหวัดอะไรเงี้ยครับโดยที่เราแบบ
มีทริปไหมมีอะไร
ใช้โมเดลเดียวกันอะไรประมาณนี้
แต่ก็ต้องศึกษาก่อน
ใช่ใช่อีกเยอะเลยครับ
step
แล้วอย่างเร็วๆนี้จะมีทริปไหมคะเดือนหน้าวันเกิดแล้ว
อ่าเดือนหน้าวันเกิดอะ
อ้าววันเกิดผมแล้วเหรอครับ
มี มี plan ยังกับวันเกิดปีเอ้าคือลืมวันเกิดตัวเองแล้วเหรอแบงค์
ลืมไปหมดเลย ใช่
ยา
ยังไม่มี plan อะไรเลยครับเพราะว่าเหมือนช่วงที่ผ่านมาเราก็แบบทำงานทำงานอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดว่าจะไปไหนหรือว่าจะทำอะไร
อยากจะให้ของขวัญตัวเองไหมคะแบบเอ้ยเหนื่อยมาทั้งปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ ของขวัญครับยังยังไม่ได้คิดเลยครับว่าจะเป็นอะไรดีแต่ก็อยากอยากให้อยากซื้ออะไรสักอย่างหรือว่าอยากจะวางแผนไปต่างประเทศสักระยะหนึ่งอะไรเงี้ย
ก็มี plan อยู่ว่าเอาไปช่วง
ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงครับ
ยังไง โอเคนะขอบคุณค่
โอเคนะ
ขอบคุณครับ
ะ